อ่ะ พบกันอีกครั้งในเกม Maple อีกแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ของเซิร์ฟเวอร์ผม ซึ่งมีกิจกรรมสิ่งตกทอดมาแล้วนะครับในกิจกรรมเนี่ยถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ล่วงหน้านะคุณผู้ชมสามารถที่จะดูได้ในช่องผม หรือว่าจะไปดูทางเพจก็ได้นะฮะผมเนี่ยก็ไปเอามาจากทางเพจนั่นแหละ แล้วก็เอามาลงเป็นคลิปให้คุณผู้ชมด้วยในช่อง แต่ถ้าไม่รู้ว่าอยู่คลิปไหนนะฮะก็สามารถที่จะไปหานะฮะในเพจได้เนาะในเพจเนี่ยเขาก็จะมีอ่า spoil กิจกรรมไว้เนี่ยว่าเอ้ยวันไหนมันจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ของเซิร์ฟเวอร์ มีกิจกรรมพุ่งทะลวงสิ่งตกทอดมา กิจกรรมนี้สามารถได้ค้อนพลังเทพฟรี แปดพัน แต่ว่าจะทำถึงไหม นั่นคืออีกเรื่องหนึ่งเออ มันค่อนข้างที่จะยากนะฮะในกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเดียวเลยที่ผมรู้สึกว่ามันยากที่สุดแล้วนะครับ ถ้ามีเงินเติมเนี่ยมันก็จะง่ายทันที แต่เติมแล้วเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินที่สูงมากๆนะครับ ในกิจกรรมนี้เนี่ยถึงจะได้อะเนาะ ดังนั้นนะฮะเราก็จะไปดูหน่อยละกันนะว่ากิจกรรมมันจะเป็นยังไงนะสำหรับกิจกรรมเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สี่ รอบนะครับ ได้ค้อนรอบละ สองพัน สี่ รอบก็เป็น แปดพัน ส่วนเงื่อนไขในการที่เราจะผ่านในแต่ละรอบเนี่ยก็คือการใช้ชิ้นส่วนสิ่งตกทอดนะฮะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน นั่นเองนะคุณผู้ชม วันวันหนึ่งอ่ะเราเล่นในดันเจียนนะฮะมันยังไม่ถึง สองหมื่น เลยอ่ะแล้วมันจะดองยังไงให้ถึง เก้าแสน ล่ะคุณผู้ชม เออไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ยฮะมันใช้อยู่ที่ประมาณ เก้าแสน นะครับคุณผู้ชมแบบว่าถ้าจะให้ครบ สี่ รอบเลยอ่ะแล้วตอนนี้เนี่ยผมว่าผมดองมานานแล้วนะคุณผู้ชมขนาดดองมานานขนาดเนี้ยมันยังผ่านแค่รอบแรกยังยากเลยนะ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่อยากจะหวังละกิจกรรมนี้ อย่างน้อยๆเนี่ยผมรู้เลยว่าผมเนี่ยได้หนึ่งรอบแน่นอนนะฮะส่วนรอบที่สองเนี่ยเป็นไปได้ยากอ่ะเจ็ดวันยังไงก็ไม่ถึงอ่ะ สองแสนสองหมื่นห้าพัน ตอนนี้ยังไม่ถึงเลยนะ ดังนั้นเนี่ยก็ได้ สองพัน ก็ยังดีเนาะเอาเป็นว่าถ้าจะดองจริงๆเนี่ยครับถ้ามันมีกิจกรรมแบบนี้วนมาอีกเนี่ยผมคาดว่าเราเนี่ยฮะจะต้องใช้เวลาดองให้มันจบสี่รอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆเนี่ยอาจจะได้อยู่นะคุณผู้ชมแต่ว่าของเราเนี่ยเพิ่งมาดองได้ไม่กี่วันนะแต่รวมๆแล้วก็เป็นสิบวันเหมือนกันนะสิบกว่าวันเหมือนกันนะคุณผู้ชมเออดังนั้นก็จะประมาณนี้นะฮะในส่วนของกิจกรรมรางวัลอันดับเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบพวกนี้เลยนะได้ของที่สูงมากๆนะฮะใครที่ดองมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยได้เปรียบในเรื่องกิจกรรมนี้ถึงแม้ว่าในส่วนของภารกิจพุ่งทะลวงเนี่ยเราจะไม่ผ่านแต่อันดับเราเนี่ยมีโอกาสที่จะแข่งกับเขาได้สูงมากๆเนาะคนที่ดองมามันก็จะประมาณนี้เลยนะฮะโอ้โหยากเกินไปไหมล่ะ คืออะไรมันจะยากขนาดนั้นนะคุณผู้ชม แล้วไอ้การใช้ชิ้นส่วนตกทอดนะครับ มันก็จะมาใช้จากตรงจุดนี้นั่นเองเนาะ คือเราเนี่ยจะหาในสิ่งตกทอดหรือว่าเราจะเอาไปอัพก็ได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมอัพหมดทุกอันละ ผมใช้แนวทางการอัพให้มันได้ค่าพลังด้วยนะครับ ทุกอันเนี่ยจะเป็นเลเวล ยี่สิบ หมด ส่วนอันที่ได้ใช้แบบ เน้นๆเนี่ยก็จะให้เลเวลสูงกว่าอะไรประมาณนั้น เนี่ยหาสิ่งตกทอดก็นับเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมลองหาให้ดูสักสองทีแล้วกันเนี่ยฮะ เหลือแต้มอยู่นิดนึงเนาะ บึ้มมาแล้วนะครับ เออ อันนี้แหละสิ่งที่ผมอยากได้ อ่ะ ได้อีกรอบนึงคุณผู้ชม อ่ะ กดไปเลย ตึก โอ้ย ปลดเลยเหรอ ขั้นสุดท้ายนะครับ เมื่อปล่อยวายุข้างผ่านแดนและคมดาบทะลวง ฟื้นฟูค่า เอช พี สองจุดห้า ของขีดจำกัดพลังชีวิตนะฮะ ก็ประมาณนี้ อันที่ดีๆก็ไม่ออก ออกอันที่ไม่ดีอีก โอ้ my god นะฮะ อันนี้ก็ดีนะคุณผู้ชม อันนี้น่าจะดีที่สุดแล้วอะ เออ ทำให้ยูนิตผู้กล้ามาเยือนในร่าง อ๋อ มันของสายเรา มันถึงว่าดีไง ผมไปอ่านแล้วมันดูเหมือนดีเนาะ อันนี้เมื่อปล่อยวายุข้างนะฮะ ใครที่มี skill ชมพูนี้เนี่ยก็สามารถใส่ได้เนาะ คือผมต้องใส่ไปก่อนแล้วแหละ เพราะผมไม่มีอะไรให้ใส่ไงคุณผู้ชม เออ มันมีแต่แบบนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยแล้วกันนะฮะ เนี่ยสำหรับกิจกรรมเนี่ยในวันที่ ยี่สิบสอง ของเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยคุณผู้ชม สำหรับวันนี้นะฮะก็คงจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ